สวัสดีครับ เรามาฝึกเรื่องบอกเวลาภาษาอังกฤษกันต่อนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการบอกว่า ผมจะพบคุณเวลา สิบ นาฬิกา จะพูดว่าอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษ ผมนึกออกได้ สี่ อย่างนะครับ สิบ นาฬิกานั้นเรียกว่า ten a m เพราะ A M ใช้กับ สิบสอง ชั่วโมงแรกของแต่ละวัน แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ A M ตลอดนะครับ ใช้ o'clock แทนก็ได้ครับ ten o'clock พูดถึงเช้าก็อาจจะเติมว่า ten o'clock in the morning ในความหมายว่า สิบ โมงในช่วงเช้า ten a m ten o'clock ten o'clock in the morning เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าผมมีทั้งหมด สี่ วิธี วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ คือวิธีที่ สี่ คือ ten นั่นเองครับ พูดแต่ ten ก็พอแล้ว ดังนั้นประโยคที่ว่าผมจะพบคุณเวลา สิบ นาฬิกา สามารถแปลได้หลายอย่างนะครับ เช่น I'll meet you at ten a m I'll meet you at ten o'clock. I'll meet you at ten o'clock in the morning. และวิธีง่ายที่สุดนะครับ I'll meet you at ten.